สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณรู้จนหมดเปลือกครับผมตั้มครับ
มิ้มค่ะ โอ้โห พี่ตั้มวันนี้ขนของอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
พี่เรียกว่าขนของดีๆของแจ่มๆมาแนะนำเรากันเลยดีกว่า
โอ้เรียกว่าตั้มมาคนมีของหรือเปล่าคะ
โอ้ยเรียกว่าพี่เป็นคนมีของอยู่แล้วจ้ะพี่ต้องพูดก่อนเลยว่าส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยวัยรุ่นทุกคนนะลูกเด็กเล็กแดงยันผู้ใหญ่เลยทีเดียวก็จะมีอุปกรณ์พกพาต่างๆ
ค่ะ ถูกต้องก็อุปกรณ์พกพาสำหรับผู้หญิงอย่างมิมก็ไม่มีอะไรมากโทรศัพท์มือถือนี่ประจำเลย
โทรศัพท์มือถืออย่างพี่เวลาทำงานจะเป็นแท็บเล็ตส่วนใหญ่เวลาเราใช้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมิมใช้ทำอะไรบ้าง
มือถือส่วนมากก็โซเชียลค่ะถ่ายรูปไม่มีอะไรเป็นคนไม่มีสาระมากๆค่ะ
โซเชียล แต่อย่างพี่เนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอามาแบบว่าทำงานจดงานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างหลานพี่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการพกกระดาษพกสมุดมากมายเลยทีเดียว
<laughs> ถ่ายรูปอะฮะ อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหลานหรือลูก
หลานลูกยังไม่มีจ้ะเด็กๆนี่ก็ต้องพกสมุดพกอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายบางทีกระเป๋าเดี๋ยวทำให้หลังเสียอะไรเสียอีก
โอเค ใช่ หลังงออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นี่เรียกว่าพอมีอุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะว่าเขาก็ทำให้มีขนาดเล็กลงเบาลงแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จำกัดอย่างยุคเราๆเลยเนี่ยก็เป็นพวก
อืม
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กมันจะค่อนข้างแบบ
ที่เป็นเครื่องเล็กๆอะไรอย่างนี้
หนักนิดนึง แต่ก็ดีกว่าที่แบบถืออะไรเยอะแยะพลุงพลัง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่พี่นำมาเสนอนำมารีวิวเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครนะฮะมีลูกมีหลานนะฮะพกไปนี่หมดปัญหา
อืม จริงเหรอ
เรื่องหนักๆต่างๆเลยทีเดียว
เออน่าสนใจมากเลย
และสำหรับอุปกรณ์ที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะครับมิมก็คือ
ค่ะ
Microsoft Surface Pro 4เนี่ยวันนี้ที่พี่นำมานำเสนอวันนี้ก็คือเป็น
อ๋อ ค่ะ
Student Pack นั่นเองที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา
อ๋อ เหมาะอย่างมีมที่ยังเรียนอยู่
โอเคเลย
ค่ะ ตั้งใจฟัง <laughs> ค่ะ
<laughs> สุดยอดมากๆต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ที่เหมาะสมในวันนี้แหม
ทำไมล่ะคะ
พี่ปลื้มปริ่มตื้นตันใจที่แนะนำนักเรียนนักศึกษาแบบนี้นะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเป็น
อ๋อ อ๋อ ใช่
2 in 1 จริงๆ เพราะว่าเป็นเหมือนทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตด้วยนั่นเองนะฮะสเปคที่เราแนะนำนะครับในวันนี้ที่บอกว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาครับนี่ก็เลยจะเป็น
อืม ค่ะ
Intel Core M นะครับหรือว่า Core i5 ด้วยนั่นเองเรียกว่าสเปคการทำงานเนี่ยเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาจริงๆมาดูอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่าเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษายุคนี้ดีกว่าว่า
อือหือ อ่าฮะ
เมื่อคุณพก Microsoft Surface Pro 4 Student Pack เนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ ก็คือจะตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีอุปกรณ์เสริมด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วที่เรียกว่าต้องไปหาซื้อต่อมาเพิ่มเองในการใช้งานต่างๆให้เหมาะกับการทำงานของเรานะ
อืมอืม ค่ะ
อ่ะนี่ฮะต่อจากนี้แล้วก็คือนี่เลยครับเมาส์นั่นเอง
เมาส์ อ๋อ
เราทำงานบางทีใช่ไหมก็มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกว่าใช้เหมือนคีย์บอร์ด
ค่ะ อืม
ก็คือคีย์บอร์ดนั่นแหละเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า Type Cover นั่นเอง
อ๋อ
ดูดีเลยทีเดียว
ดูดี
นอกจากนี้นะฮะแน่นอนขาดไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่านักเรียนนักศึกษายุคนี้
ค่ะ
จำเป็นจะต้องมีการ present งานอาจารย์ Wireless Display Adapter นั่นเองเผื่อเวลาต่อพวก
ค่ะ
HDMI ต่างๆเวลา present งานอาจารย์เด็กมหาลัยนะบางทีก็ต้องใช้หรือว่ามัธยมปลายบางโรงเรียนเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ถือว่าจำเป็นจริงๆและแน่นอนครับยุคนี้นะฮะเป็นยุคของอินเทอร์เน็ต
อืมเป็นยุคไอทีค่ะ
เรียกว่าการทำงานต่างๆยุคไอทีถ้าเกิดว่าไม่มี Wi-Fi ทำงานยังไงอะไรยังไงนี่เลยครับเรามีสายแลนด้วย
อือฮึ
พูดถึงช่วงที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษากันบ้างดีกว่าว่า
ค่ะสมัยที่เราหนุ่มๆสาวๆเหรอคะ
สาวกันใช่ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะจดเลคเชอร์ตามอาจารย์ ถ้าอาจารย์หนุ่มๆหน่อยก็แบบ จดตั้งใจเรียนนิดนึงใช่หรือไม่ผู้ชายนั่งข้างๆก็
ตั้งใจเรียนนิดนึง นะถามอะไรก็ตอบไป
ขอด
ขอดูหูน่อย
แล้วก็ลอก
พูดถึงการทำงานอย่างนี้บ้างดีกว่าว่าเวลาทำงานจริงนะฮะของเจ้า
ค่ะ
Surface Pro 4 นะฮะนี่เลยก็จดตามปกติได้เลย
อืม
นี่ไงอย่างเช่นว่าเป็นเรื่องของที่พี่เรียนใช่ไหมสมัยเรียนนี่เราก็ไม่ได้คืนครูไปนะฮะ
ค่ะ ก็ยังอยู่ใช่ไหมในหม้อใน่ไห
ใช ใช่ในหม้อในไหปุ๊บหันปุ๊บลบได้เลย
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่สิลบไปงั้นกระดาษทะลุอันนี้
อ๋อเหรอ
เรียกว่าหมดปัญหากระดาษทะลุเลยทีเดียวอ่ะนอกจากนี้เวลาที่เราเรียนอยู่ใช่ไหม
เออ ค่ะ
นี่เลยเกิดอยากจะแบบไฮไลท์แบบเพื่อนถามเฮ้ยอันไหนอาจารย์เน้นนี่เลยครับไฮไลท์ไปเลยเพิ่มลดขนาดได้เปลี่ยนได้ครับนี่เลยมีให้เลือกเลยหัวแบบดินสออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ แล้วมันเปลี่ยนหัวได้ใช่ไหมคะ อ่า เออมันเจ๋งดีอ่ะ
ใช่ไหม
ลองบ้างนะ เนี่ยพี่ตั้มเขียนแบบเลอะเทอะให้มินจิ้มตรงนี้ใช่ไหม
เลอะเทอะใช่ไหมนี่เลยกดตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็วงเลย
สามารถแบบเลือกพื้นที่ได
เลือกเลยแล้วก็เลื่อนลงไปเลย
้ อ๋อเหรอ
นี่ก็คือหมดปัญหาเวลาที่เราเรียกว่า
เอ้ยดีอ่ะ
short note ต่างๆที่ไม่พอพื้นที่ไม่พอทางการเขียนเรียกว่า Surface Pro 4 เนี่ยก็ทำออกมาให้ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว
อ่าฮะ เออ
โอ้โห นะ
พี่ตั้มอ้วนอ้วนแล้วไปลดน้ำหนักเลย
<laughs> ขอบคุณมากพยายามอยู่
<laughs> ล้อเล่น
แม่ <laughs>
ลบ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 
แต่ว่าพูดถึงนี่หลายๆคนก็เรียกว่าประสบปัญหาตอนเด็กๆใช่ไหมที่แบบว่ามีการแบบว่าเรียกว่า
อ่าฮะ
มีเจ้าของเลคเชอร์
อืม
แต่ว่าเวลาจะไปซีหลอกอะไรเงี้ยส่งมาไม่ทันแล้วก็ส่งเลยส่งไฟล์แล้วก็แชร์เลย
เออ แชร์เลยเหรอ เฮ้ย
แล้วเราก็ดึงไฟล์ลงมา
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้ามีเครื่องนี้เป็นง่อย
<laughs> ก็สามารถช่วยเพื่อนได้อะไรได้เลยทีเดียว
มีประโยชน์นะคะนักศึกษา
เดี๋ยวนี้ศิลปินยุคนี้เนาะ
ค่ะ
ที่เป็นแบบว่านักวาดต่างๆที่ออกหนังสือต่างๆไงเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้พวกแท็บเล็ตอะไรเงี้ยหรือว่าพวกอุปกรณ์ในการวาด
อ๋อ เขาวาดในนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามัน
อืมอืม
ไม่ต้องมา convert ไฟล์หลายๆทีเนาะเวลาทำหนังสือไงก็ง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าต้องเลือกแบบโปรแกรมเนี่ยให้เหมาะสมด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ แล้วอันนี้มันจะเหมาะเหรอคะพี่ตั้ม
เฮ้ยปากกานี่เหมาะมากเพราะว่าเห็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าหัวปากกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบมากๆเลยทีเดียวหัวเล็กหัวใหญ่ถนัดกับพู่กันนี่เหมือน
หัวใหญ่
brush อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหัวแบบนั้นได้หรือหัว
อืม บัชอเหรอ
ใช่โอ้น่าเนียนใสไม่ใช่ไหมคุณ
<laughs> ถุย
<laughs> แม่สำหรับเด็กนักเรียนต่างๆนักเรียนนักศึกษาที่โตขึ้นครับจะทำงานด้านกราฟิกปากกาอย่างเงี้ยวาดนะผมว่าเหมาะมากเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือเราได้เรียนรู้ก่อนและอุปกรณ์อย่าง
ค่ะ ค่ะ
Surface Pro 4 นะฮะก็เรียกว่ามีราคาที่ย่อมเยาวกว่าสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยที่หนุ่มๆเนี่ยอุปกรณ์แบบนี้ก็จะแพงแล้วเวลาวาดเนี่ยก็ต้องมองจอแบบแต่อันนี้คือเราวาดไปด้วยมองเห็นไปด้วยแรงเงาไปด้วยเรียกว่า
อืม อ๋อ เออเออ
เหมือนกับเสริมส่งด้านจินตภาพไปพร้อมกับการใช้มือวาดเลยทีเดียว
เอาละค่ะ เมื่อกี้เลคเชอร์จบกันไปแล้วนะคะ จะมาถึงการพิมพ์รายงานส่งอาจารย์บ้างดีกว่า
ครับผม สมัยเราหนุ่มๆสาวๆแน่นอน
อืม ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณมัธยมนะคะ
มัธยมใช่ไหมแล้วเราอยู่แผนกไหนตอนนั้น
ใช่ แผนกอ๋อแผนกจะส่ง
แผนกจะส่งอ๋ออ
<laughs> เพื่อนทำไปค่ะ เดี๋ยวฉันส่งอาจารย์ให้
ยู่ตรงปลายงานการผลิต
ก็พิมพ์บ้างพิมพ์บ้างเล็กน้อยใช่
พิมพ์บ้างใช่ไหม พี่เป็นแผนกวางแผนตอนนั้นแจกจ่ายงานให้ทุกคน
เหรอ แต่ไม่ทำ
ก็ทำนี่นะฮะการประกอบคีย์บอร์ดก็ ง่ายมากๆ
เฮ้ยดีอ่ะเบาและบางตีหัวพี่ตั้มได้ไหมคะ
ผิวสัมผัส ตีหัวพี่น่าจะไม่เจ็บนะคะ
ล้อเล่น อ๋อเหรอมันอาจจะพัง
นี่
เฮ้ยมันดูดเลยเหรอเป็นแม่เหล็กใช่ไหม
ปึ๊บ ดูดเลย ก็ตั้งจออย่างนี้
อ๋อ
ก็คือเหมือนเรามีโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย
โน้ตบุ๊กอันนึงเฮ้ยสวยอ่ะ
ลองพิมพ์ดูเลย
ลองพิมพ์ดู
ใช่ไหม
เคเลยอ่ะ
อย่างที่เราลอง OneNote ในตอนแรกไปเมื่อกี้เนาะที่ใช้เขียนเอาเนี่ย
อืมอ๋อค่ะ
ทำงานกันง่ายมากเพราะว่าบางทีเราอาจจะพิมพ์ควบคู่ไปกับการเขียนโน้ต short note เพิ่มได้
อ๋อโอ้โห perfect เลยอ่ะ
เป็นนักเรียนนักศึกษาอย่างเป็นเด็กๆเนี่ยก็สามารถใช้งานง่ายเลยทีเดียวอย่างตอนที่เราทำงานกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นโปรแกรมอะไรบ้างตอนนั้น
ถูกต้อง Microsoft Word เออ Excel PowerPoint เออใช้เป็นอยู่แค่นี้
Microsoft Word Excel PowerPoint โอ้โห นี่เลยก็เป็นเรียกว่า 3 โปรแกรมหากินของเด็กๆในเมืองไทยเลยที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
ใช
เพราะว่า
่
Word เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใช้พิมพ์งานส่งอาจารย์เนาะ Excel ก็จะมีการพวกคำนวณสูตรอะไรต่างๆ
อืม
หรือว่าทำตารางอะไรอย่างนี้
อืม ใช
ส่วน PowerPoint แน่นอนเวลาที่มี
่
present งานอาจารย์เด็กยุคนี้อาจจะไม่ค่อยอินกับการใช้เสียงฟิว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 
ค่ะ อืม อืม
ตัวหนังสือมา
ตัวหนังสือตัวใหญ่ๆนิดนึงสายตาสั้น
ใช่ใช่แล้วก็ต้องโยเยมาเหมือนแบบว่าพายเรือมา
อ๋อ เออ ใช่มิมจำได้อันนั้นอะแล้วก็มียืดขึ้นยาวอะไรอย่างเงี้ย เออสนุกดี
นะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวสนุกสนานของแบบว่าเด็กในแต่ละยุคในการทำงานส่งอาจารย์เนาะ
ใช่ มิมชอบตรงที่มันมีอุปกรณ์น้อยชิ้น แล้วก็สามารถใช้งานง่ายเหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่ต้องการใช้งานเลยค่ะ
ชอบมากๆสำหรับในแง่ของ OneNote นะครับเพราะว่าสามารถทั้งเขียนได้พิมพ์ได้เรียกว่า present งานอาจารย์หรือว่าแจกไฟล์งานให้เพื่อนเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Microsoft Surface Pro 4 นะครับที่เป็น Student Pack นั่นเองซึ่งเหมาะกับนักศึกษาอย่างเราสองคนแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กันได้ค่ะ และกลับมาพบกับรายการ Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณรู้จนหมดเปลือกครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ